นะครับ Say the chant ในที่นี้ก็คือร้องเพลงนะครับนะ หรือว่า sing along ถ้า sing along ก็ร้องตามนะครับ ชื่อนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ ของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ วันนี้มาเรียนในหน้าที่ แปดสิบสอง กันเลยนะครับ หน้าที่ แปดสิบสอง นี้เป็นบทเพลงนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ Listen and say and say the chant นะครับ Say the chant ในที่นี้ก็คือร้องเพลงนะครับนะ หรือว่า sing along ถ้า sing along ก็ร้องตามนะครับ ชื่อเพลงว่า In the Yard Yard ในที่นี้นะครับ นอกจากจะแปลว่าในสวนแล้วก็คือในลานนะครับ ในลานในสนามนะครับ เราก็มาฟังเนื้อเพลงกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาแปลให้นะครับ
C D Script thirty-six for Students Book. Activity five. Listen and say the chant. In the yard. Here in the yard, I can see rows and rows of flowers. What can they be? Roses, lilies, and jasmines, trees and leaves, and lots of grass are all there, but not for a vase.
โอเคครับ เป็นเพลงสั้นๆนะครับ จบลงไปแล้ว ทีนี้มาดูคำแปลจากสำนวนครูอภินันท์กันนะครับ Here นะครับ ที่นี่ in the yard ในสวนนะครับนะ หรือในลานหน้าบ้านก็ได้นะครับ I can see ฉันสามารถเห็นนะครับ Row แปลว่าแถวนะลูก แปลว่าแถว Row and row of flowers ก็คือดอกไม้เป็นแถวเป็นแถวนะครับหรือภาษาใต้เรียกว่าเป็นโสดนะครับนะ เป็นโสด <laughs> แต่ไม่ได้หมายถึงซิงเกิลนะครับนะ ภาษาใต้นี่เป็นแถวเรียกว่าเป็นโสดนะครับ What can they be นะครับ They ในที่นี้คือ flowers นะครับ คุณครูจะถามตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเรียนให้ดีนะครับ ว่า they เนี่ยหมายถึงอะไร they หมายถึง flower นะครับดอกไม้เหล่านั้นนะครับ สามารถเป็นอะไรบ้างก็หมายถึงว่ามีดอกอะไรบ้างนั่นเองนะครับนะแปลตามตัวหนังสือแปลว่า can แปลว่าสามารถ be แปลว่าเป็นอยู่คืออ๋อคือก็ได้นะครับ สามารถคือก็สามารถคือกับสามารถเป็นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าแปลเป็นไทยแปลว่าอ่า พวกมันคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือคือดอกอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ไม่ต้องใส่คำว่าสามารถเข้าไปนะครับ เวลาแปลเป็นไทยเนี่ยนะครับ ไม่งั้นจะฟังยาก พวกมันสามารถเป็นดอกอะไรบ้าง มันฟังยากนะครับ ไม่ต้องใส่สามารถเข้าไป roses นะครับ ก็คือดอกกุหลาบ lily นะครับ lily นี่เป็นพหูพจน์นะครับ ถ้าเป็นเอกพจน์ก็เขียนธรรมดานะครับ L I นะครับแหมคุณครูลืมเปลี่ยนภาษา L I L L Y นะครับ lily ก็ดอกลิลลี่นะครับ เปลี่ยน Y เป็น I เติม E S นะครับนะเปลี่ยน Y เป็น I นะครับ เติม E S ก็เป็นดอกลิลลี่หลายดอกนั่นเองนะครับ ดอกลิลลี่ and jasmine นะครับอ่าน just jasmine นะอย่าอ่าน jasmine นะครับนะ jasmine ดอกมะลินะครับ tree นะครับ ต้นไม้ต่างๆ and leaves นะครับ และใบไม้ต่างๆ are lots of grass และก็หญ้ามากมายนะครับ grass นะครับ grass เอ่อ grass ตัวที่ไม่ใช่ glass แต่ glass เป็นแก้ว grass หญ้านะครับหญ้ามากมายนะครับ lot แปลว่ามากมาย are all there นะครับ ล้วนแต่ทั้งหมดนั้นอยู่ที่นั่น all แปลว่าทั้งหมดนะครับอ่าตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนให้ แต่ถ้าแปลอ่าเฉพาะคำศัพท์นะครับ all แปลว่าทั้งหมด ทั้งหมดนั้นอยู่ที่นั่นนะครับ คุณครูก็เลยมาแปลเป็นสำนวนว่าล้วนนะครับ ล้วนอยู่ที่นั่น อยู่ที่นั่นก็คืออยู่ใน yard ในสวนนั่นเองนะครับ but not for a vase นะครับ เพราะฉะนั้นหญ้านะครับหญ้านะครับหญ้าเหล่านี้แล้วก็ต้นไม้แล้วก็ใบไม้ต่างๆต่างๆนั้นนะครับ ไม่เหมาะที่จะนำไปใส่ในแจกันนะครับนะมันไม่เหมาะที่จะมาใส่ไว้ในแจกันก็ they're not เออ but not for a vase vase แปลว่าแจกันนะครับ นี่คือคำแปลของเนื้อเพลงสั้นๆนะครับ ก็จบเนื้อเพลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จบหน้า แปดสิบสอง คุณครูจะพยายามทำนะครับ ให้จบเล่มเลยนะครับนะ นักเรียนยังเรียนมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาชมดูเล่นๆเป็นความรู้ไปก่อนนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะเรียนก็มาดูล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของคุณครูอภินันท์มีประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับ ขอสินขอน้ำใจนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง krunan Channel ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.